ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเลิกษ์งามยามดี อี พี แรกนะคะ ที่เรายังไม่รู้เลยจะตั้งชื่อรายการว่าอะไร แต่วันนี้ได้รับเกียรติจากน้องก้องธรณี ส.สมหมาย เย้ สวัสดีนะคะ สวัสดีน้องก้องนะ แต่นี่คืออยู่ในรถ แสดงว่าไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับ
มีใครอยู่ข้างๆ แพนกล้องให้พี่ปุ้มดูหน่อยได้ไหมคะ ติ้ง สวัสดีค่ะ ภรรยาแล้วก็ลูกชาย น้องอิง
ครับ
แล้วก็น้องฉลามใช่ไหมคะ วันนั้นที่ต่อยก็ไปดูข้างสนาม
ครับ
ไม่ใช่แค่น้องอิงนะ น้องฉลามก็ไปด้วยเหรอ
ครับ ลูกก็ไปด้วยครับ
โอ้โห น้องก้องกับกิ่งซางเล็กนี่เหมือนแบบเป็นคู่ปรับเก่ากันไหม เรียกแบบนั้นถูกไหม
ใช่ครับ เคยชกกันมาสองครั้งครับ
อืม
ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับ
อืม เรารู้นานแค่ไหนว่าเราจะเจอกับกิ่งซางเล็กอีกรอบนึง
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
แล้วเราตกใจที่เจอเขาไหมหรือยังไงรู้สึกยังไงว่าต้องชกกับเขา
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่ได้ชกรายการวันลุมพินีครับ
เออ เออ
ก็โหก็เป็นภูมิใจครับได้ต่อยเวทีใหญ่ครับ
อืม พี่ว่ามันใหญ่มันเป็นที่พูดถึงมากเลยเนาะตอนเนี้ย
ครับผม
วันลุมพินีอ่ะ แล้วน้องก้องได้ดูแบบตั้งแต่วันลุมพินีหนึ่งสองสามสี่ได้ดูเรื่อยมาเลยไหมคะ
ก็ก็ดูผ่านๆมาครับ แต่ก็ครับดูพี่ต่อยพวกเสกสรรครับ
ค่ะ อืม แล้วตอนนั้นคิดไหมว่า เฮ้ย เราจะมีโอกาสได้ขึ้นเวทีวันไหมเนาะ มีคิดปะ
มีครับ ลูกพี่ลูกพี่เคยพูดว่าว่าจะเอาผมไปชกด้วยครับ
อืม
ใช่ครับ
พอลูกพี่พูดอย่างนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับ
วันลุมพินีหกเราก็ได้ขึ้นเวทีแล้ว แล้วก็เราเป็นคู่เอกของวันนั้นด้วย
ครับผม
แสดงว่าเวลาเต็มตัวคือหนึ่งเดือน ฟิตซ้อมแบบหนักแค่ไหน หนึ่งเดือนก่อนขึ้นเวที
ก็ หนักพอสมควรครับก็ซ้อมหมัดซ้อมแข่งหน่อยครับ
อืม เออ ซ้อมหมัดซ้อมแข้งก็เชื่อแล้วอ่ะ เพราะว่าแบบตลอดการชกอ่ะ ออกอาวุธกันนัวจริงๆอ่ะ ยังเรายังจำได้ไหมนี่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์พอดีเนาะ
ครับ
เนาะจำได้ไหมช่วงไหนที่มันเป็นช่วงแบบเฮ้ยบีบหัวใจอะไรอย่างเงี้ยของเราอ่ะ
จำได้ครับ
จังหวะไหนอ่ะ
ที่ผมผมลงไปโดนนับครับ
เออ แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงคะ มันวูบเลยไปไหม
มัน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 วูบครับ มันมันยืนไม่อยู่ครับ
เออ
มันเจ็บเจ็บจืดเลยครับ เจ็บขา
อืม อืม แล้วก็วูบลงไปเลย
ใช่ครับ
ถามน้องอิงต่อ ตอนนั้นน่ะ นาทีที่เราอยู่ข้างเวทีอะ แล้วเห็นสามีอะโดนเตะล่วงลงไปนับอะ อิงรู้สึกยังไงอะ บอกพี่หน่อย
ไม่รู้สึกยังไงค่ะ
เนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าเราเราดูเขาชกมามานานแล้วอย่างเงี้ย แต่ว่าในใจหวังหวังลึกๆว่าเดี๋ยวเขาต้องลุกขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม สุดยอดนี่แหละ สมแล้วเป็นภรรยานักมวย เราจิตแข็งมาก แล้วลุกขึ้นมาบอกตัวเองยังไง
บอกตัวเองก็เพื่อลูกครับ เพื่อครอบครัวก็ต้องมองหน้าลูกครับ นึกถึงลูกก็เลยลุกขึ้นมาครับ
เอาเดี๋ยวก่อน เราอยู่บนเวทีอะแบบเราโดนต่อยโดนหมัดอะตาไม่ลายเหรอ มองนะ หลามอยู่ไหนลูก หลาม หลามลูกพ่ออยู่ไหน มองเห็นเหรอ
มัน มันโฟกัสครับ โฟกัสในในใช่ครับ
ไอ้ยะไอ้ยะ ตาขวาเป็นน้องอิง ตาซ้ายเป็นฉลาม
ครับ แล้วก็แล้วก็ทุกทุกคนที่เชียร์อยู่ครับก็ต้องลุกต่อ
<laughs> อืม อืม ใจก็เลยคิดอย่างนั้น
ใช่ครับ
ใส่เต็ม
ครับ ให้เต็มครับ
จนชนะน็อกได้ ตอนนั้นรู้หรือยังว่าถ้าเกิดว่าเราน็อกที่ลุมพินีแล้วเราจะได้โบนัส
ก็รู้รู้แล้วครับ ก็เคยเคยเห็นพี่เขาชกมาก็
อืม
ได้โบนัสกัน
เออ แล้วโมเมนต์ที่แบบว่าพิธีกรแบบเราได้สามแสนห้า คือภาพนั้นอ่ะมันเอากลับมาแบบตัดมาเป็นคลิปเยอะมากเลยอ่ะ ถามความรู้สึกคุณก้องหน่อยสิ
ครับ มันทำเพื่อลูกครับทำเพื่อครอบครัวมันมันคิดอะไรไม่ถูกตอน
อืม
จะ
นั้นครับ
อืม
ร้องไห้
แล้วอิงอะตอนนั้นอะตอนที่แบบเราเห็นว่าเฮ้ยก้องอะชนะน็อกแล้วอะน้องอิงรู้สึกยังไงบ้างคะ
<laughs>
รู้รู้สึกภูมิใจค่ะ
อืมอืมอืม
มากอย่างเงี้ยแล้วก็กลัวกลัวว่าเขาจะเจ็บเยอะไหมใช่
ฉลามก็ยิ้มครับ เป็นห่วงเนาะว่าเจ็บเยอะไหมเนาะ เอ้ยเอ็นดู ดูจำมากมากเลยลูก หลังจากจบการชกประกาศว่าได้โบนัสเรียบร้อยใช่ไหมเรียกว่าปิดไฟอย่างสวยงามเลย
ครับ
วันนั้นกลับไปเนี่ยกลับไปที่บ้านก้องกลับไปบอกอะไรลูกบอกอะไรกับภรรยาบ้างคะ
บอกว่าทำได้แล้วนะทำเพื่อลูกครับไฟล์นี้
แล้วน้องอิงว่าไงน้องอิงแบบมีการปลอบสามียังไงบ้างหรือแบบดีใจกับสามีเราพูดว่าไงอ่ะพี่อยากรู้อ่ะ
<laughs>
บอกเขาบอกว่าเก่งมากอย่างเงี้ยค่ะว่าภูมิใจมากเพราะว่าไฟนี้เขาตั้งใจมากเขาเขาพูดตั้งแต่วันแรกเลยว่าไฟนี้เขาจะเอาเงินโบนัสมามาให้ลูกชายเขาเขาพูดทุกวันเลยค่ะพูดพูดตั้งแต่รู้ว่าจะมีรายการต่อยซ้อมทุกวันก็พูดทุกวันว่าพ่อจะเอาโบนัสมาให้ลูกพ่อจะเอาโบนัสมาให้หนูนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  โอ้บอกน้องฉลาม
จนวันที่เขาใช่จน
อืม
จนจนวันที่เขาชกตอนตอนที่เขาล้มลงอะค่ะทุกคนข้างๆบอกว่าไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วอย่างเงี้ยแบบไม่ลุกแน่นอนอย่างเงี้ยแล้ว
เออเออเออ
แล้วเขาก็ลุกขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ก็ได้เฮอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ได้เฮอีกครั้งหนึ่งใช่
น้องก้องไหนบอกคุยกับฉลามว่ายังไงอ่ะคุยให้พี่ดูหน่อยได้ไหมอ่ะที่แบบบอกลูกอ่ะ
ก็ <laughs> ท เพื่อลูก
โอ๊ย ลูกเอ้ย น่ารักน่าเอ็นดู รู้เรื่อง
อ่า
ออกสื่อเป็นมาก รู้งานมากลูกเอ้ย เออ อ้าว แล้วหลังจากต่อยแล้ว เรายังนี่อาทิตย์หนึ่งแล้วยังเจ็บอยู่ไหมคะ ยังเจ็บยังช้ำอยู่ไหม
ก็ตอนนี้ตอนนี้ไม่เลยครับ ก็รักษาตัวเองครับเพราะว่าเดี๋ยวมีรายการต่อครับ
อืม รายการต่อนี่คือของของที่ไหนคะ
ของวันครับ
มีแล้วเหรอ
ครับ
มีแล้วเหรอ ช่วงเดือนไหนบอกได้ไหม
ครับ ก็ไปปลายเดือนครับ
ปลายเดือนมีนาคม
ครับ
รู้หรือยังว่าต่อยกับใคร
ก็รู้ในใจครับ
ไอ้ยังอ่ะงั้นต้องติดตาม แล้วต่อจากเนี้ยได้ต่อยวันอีก แล้ว plan ในอนาคตของเราเลย แบบคิดถึงขนาดแบบอยากจะไปท้าชิงเข็มขัดเลยไหม
เดี๋ยวไปวันใหญ่
ก็อยากไปวันใหญ่ครับ อยากอยากไประดับโลกอีกครับ
เขาเหมือนแบบดูคลิปแล้วเขาบอกว่าเขาแบบความจริงใจเขาอ่ะอยากจะชกดีกว่านี้อีก แต่เหมือนเขาตื่นเต้นเขาบอกว่าเดี๋ยวไฟหน้าเขาจะปรับปรุงเพื่อว่าที่จะเอาโบนัสมาเก็บให้ลูกชายเขาอีกอย่างเงี้ย
โอ้ยฉลามลูกเอ้ย
พ่อเขารักมาก
หนู โอ้มีความตั้งใจมุ่งมั่น สุดยอดเลยอ่ะ สุดท้ายพี่ปุ้มไม่กวนเวลาเยอะ เดี๋ยวให้น้องๆไปพักผ่อนวันครอบครัว พี่เชื่อว่าน้องก้องธรณีเนี่ยเป็นหนึ่งในหนึ่งในเรียกว่าตอนนี้ต้องเป็นไอดอลของใครหลายคนแล้วล่ะ นักมวยรุ่นน้องๆเด็กๆเนาะ มีแบบอยากฝากอะไรถึงนักมวยรุ่นน้องๆหน่อย อดทนฝ่าฟันยังไงบ้างฝากทิ้งท้ายหน่อยสิครับ
อย่างแรกเลยต้องขยันครับ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ครับ
อืม
แล้วก็ต่ออาชีพตัวเองครับ แล้วก็
อืม
มีใจครับ ต้องต่อยมวยต้องมีใจก่อนอย่างแรกครับ
อืม
ครับ
เรามีนักมวยคนไหนเป็นไอดอลอะคะน้องก้อง
ก็มีน้องโอครับ พี่โอก็
ไก่ย่างห้าดาว
ใช่ครับ ก็เนี่ยครับ มีพวกพี่แสนชัย พี่บัวขาวอะไรเงี้ย ก็
อืม
ครับ ก็ติดตามพวกพี่เขาครับ
รุ่นใหญ่
อยาก
คือชอบอะไรคะ
ครับอยาก
ชอบความฮาของพี่เขาหรือชอบฝีมือเขาคะ
ชอบความฮาด้วยฝีมือด้วย
<laughs> สองอย่าง
รวมๆกันครับ
แพรวพราวแพรวพราวโอเค
ใช่
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณน้องก้องนะ ขอบคุณน้องอิงนะ แล้วก็เอาใจช่วยในแมตช์หน้านะคะ
ครับ
น้องฉลามนี่เราคุยกันมา
ครับ
ไม่งอแงเลย เออ
ครับ ไม่
bye bye ครับ ฉลามครับ เดี๋ยวป้า เดี๋ยวป้าส่งของไปให้ฉลามนะครับ รูปหล่อจังเลยลูกเอ้ย
ครับ
เดี๋ยวพี่ปุ้มค่อยไลน์หาคุยอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปุ้มอยากส่งของไปให้น้องด้วย
ครับผมครับ
ขอบคุณมากนะคะ ไม่รบกวนแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ